สำหรับในคลิปนี้อิงจะมาทำการแนะนำเกมเอาชีวิตรอดที่เพื่อนๆจะได้มาท้าทายผจญภัยไปในดินแดนอันรกร้างมีทั้งอันตรายรอบตัวซึ่งคอนเซปต์ของเกมเหล่านี้ก็คือทางผู้เล่นนั้นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่ออยู่รอดดำรงชีวิตให้ได้นานที่สุดก็ถือว่าท้าทายดีค่ะโดยในวันนี้ทางอิงก็ได้หยิบเกมแนวนี้มาแนะนำถึง5เกมด้วยกันส่วนจะมีเกมไหนที่ดูน่าสนใจเรามาดูกันเลยนะคะ มาเปิดประเดิมกับเกมเอาชีวิตรอดในสไตล์สยองขวัญกันก่อนกับเกมที่ทางผู้เล่นจะได้มาผจญภัยภายในป่ามรณะที่เราต้องอาศัยแสงสว่างเพียงน้อยนิดในการหาทรัพยากรกับเกมที่มีชื่อว่า Darkwood กันค่ะโดยเกมนี้ผู้เล่นจะได้มาออกสำรวจไปในป่าลึกลับที่รายล้อมไปด้วยเหล่าโรคประหลาดจากพืชพันธุ์แถมยังมีเหล่าสัตว์ประหลาดและมนุษย์ป่าท่าทางน่ากลัวมาไล่ล่าเราอีกด้วยค่ะภายในเกมนี้ก็ได้มีการนำเสนอออกมาในรูปแบบเกมมุมมองด้านบนซึ่งทางผู้เล่นจะต้องงัดเอาทุกวิธีการเอาตัวรอดหาทรัพยากรภายในป่าแห่งนี้มาประทังชีวิตของตนเองไว้ให้ดีเพื่อหาทางหนีออกจากสถานที่อันน่ากลัวแห่งนี้ให้จนได้และเกมนี้ผู้เล่นสามารถทำการรวบรวมของมาทำการคราฟเป็นไอเทมอาวุธเครื่องป้องกันในการโจมตีเหล่าศัตรูที่คืบคลานกันเข้ามาอีกทั้งตัวเกมยังมีเรื่องราวให้ทางผู้เล่นได้ค้นหาพร้อมกับการแก้ไขปริศนาต่างๆไปตามแต่ละสถานที่ที่ค่อยๆมีการไขปมความลับภายในเกมนี้นั่นเองค่ะสำหรับตัวเกมนี้ได้มีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PlayStation 4 Xbox One Nintendo Switch และก็บน PC สามารถไปหาซื้อกันได้จากใน Steam เลยค่ะ ในเกมต่อมาจะพามาเอาชีวิตรอดภายในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้มาพร้อมกับเรื่องราวสุดดราม่าที่ตัวเกมนำเสนอออกมาได้เป็นอย่างดีภายในเกมที่มีชื่อว่า Undying นั่นเองค่ะนับว่าเป็นเกมแนว Survival ในสไตล์ Polygon ที่ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวของผู้เป็นแม่อย่างแอนลิงที่ดันมาโดนซอมบี้กัดและมีชีวิตเหลือรอดได้ไม่นานเธอจะต้องเอาตัวรอดพร้อมกับการปกป้องโคดี้ลูกชายของเธอให้ปลอดภัยจากอันตรายรอบด้านและในระหว่างการเดินทางของพวกเขานั้นผู้เป็นแม่ก็จะคอยสอนการเอาชีวิตรอดของลูกในการทำอาหารการจัดหาอุปกรณ์การใช้อาวุธต่างๆรวมไปถึงทักษะการเอาชีวิตรอดที่ต้องดิ้นรนให้มีชีวิตต่อไปโดยเกมนี้ทางเราก็สามารถทำการคราฟสิ่งของอุปกรณ์ไว้ใช้งานได้บวกกับการหาทรัพยากรต่างๆมาประทังชีวิตและส่วนนี้ก็ยังช่วยยืดเวลาให้กับแอนลิงได้อยู่กับลูกของเธอเพื่อทำให้ทุกช่วงเวลานั้นมีความหมายค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดผสมอารมณ์ดราม่าหน่อยๆก็ลองหาเกมนี้มาเล่นกันได้บนเครื่อง PC ใน Steam และก็ยังมีบนเครื่องเล่น PlayStation 4 Xbox One Nintendo Switch และก็บนมือถือก็มีให้เล่นเช่นกันค่ะ สำหรับเกมที่ 3 อิงขอหยิบเอาเกมสไตล์อินดี้มาทำการแนะนำกันบ้างกับเกมแนวเอาชีวิตรอดในสไตล์เขย่าวขวัญที่ทำออกมาในธีมของบรรยากาศในยุค 80 ภายในเกมที่มีชื่อว่า Dead Static Drive ซึ่งทางผู้เล่นจะได้ออกเดินทางไปในโลกที่ล่มสลาย อันเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความสิ้นหวัง และทางผู้เล่นจะต้องพึ่งพาทักษะในการเอาตัวรอด พยายามหาหนทางในการยื้อชีวิตของตนเองให้อยู่รอดให้ได้นานมากที่สุด เกมนี้ทางผู้เล่นจะได้พบเจอกับสัตว์ประหลาดที่จะมาฆ่าชีวิตของเรา รวมไปถึงเหล่าผู้คนมากหน้าหลายตาที่บางคนนั้นจะมาพร้อมกับมิตรภาพดีๆ และบางคนอาจจะมาหาผลประโยชน์ หรือว่ามาทรยศเราก็เป็นได้สำหรับเกมนี้ผู้เล่นจะได้มาสนุกไปกับการต่อสู้ พร้อมกับการสร้างปราการป้องกันตนเองตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเอาตัวรอด หรือว่าทางเราจะออกเดินทางไปตามท้องถนน หลบหลีกจากภัยอันตรายรอบด้านไปค้นหาสถานที่แห่งใหม่ก็ทำได้เช่นกันค่ะ โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายให้เล่นกันบน PC และก็ Mac สามารถติดตามได้ใน Steam และก็ยังมีการเปิดให้เล่นกันบนเครื่องเล่นอื่นๆ อย่างเช่น PlayStation 4 และก็ Xbox One อีกด้วยค่ะ มาดูอีกหนึ่งแนวเกมเอาชีวิตรอดในสไตล์พิกเซลที่มีระบบเกมดูน่าเล่นดี แถมยังมีกิจกรรมหลากหลายอย่างมาให้ทางผู้เล่นได้ทำกัน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Surviving Titan นั่นเองค่ะ โดยเกมนี้จะพาผู้เล่นมาเดินทางออกสำรวจไปบนดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าไททัน พร้อมกับการเปิดเผยเรื่องราวความลับบนดวงดาวแห่งนี้ที่อาจเชื่อมโยงไปถึงอันตรายที่อยู่เหนือความคาดหมาย และเกมนี้ผู้เล่นจะได้ออกสำรวจไปตามสถานที่ต่างๆ ในการออกหาเสบียงอาหารมาประทังชีวิต ด้วยการล่าสัตว์ตกปลาทำการรวบรวมทรัพยากรนำกลับมาคราฟเป็นสิ่งของเครื่องใช้ รวมไปถึงการทำอาวุธอุปกรณ์ในการต่อสู้ ในการป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายที่คืบคลานเข้ามาบวกกับการออกตามหาเหล่าผู้ที่ยังเหลือรอดชีวิต มาร่วมด้วยช่วยกันในการเป็นสมัครพรรคพวกในการเอาตัวรอด เพื่อทำการหลบหนีออกจากดาวเคราะห์อันตรายแห่งนี้ ภายในเกมนี้ก็ยังมีเหล่าไอเทมต่างๆ ที่ผู้เล่นสามารถทำการค้นหา มาสร้างเป็นสิ่งของเครื่องป้องกันเอาตัวรอดได้หลากหลายอย่าง บวกกับระบบการฝึกหัดอัปเกรดทักษะ skill ของตัวละคร ที่มีทักษะความชำนาญถึง 7 อย่างให้ทางผู้เล่นได้ทำการเรียนรู้นำไปใช้ในการดำรงชีวิตอีกด้วยค่ะสำหรับตัวเกมนี้ก็มีการวางจำหน่ายบน PC สามารถไปติดตามกันได้จากใน Steam เลยค่ะ เกมสุดท้ายของคลิปนี้ขอแนะนำกับเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ รายล้อมไปด้วยเหล่าบรรยากาศของโลกที่ล่มสลาย ภายในเกมที่มีชื่อว่า DYSMANTLE สำหรับเกมนี้ผู้เล่นจะได้มาเอาชีวิตรอดหลังจากเกิดเหตุการณ์ซอมบี้และสัตว์ประหลาดได้ครอบครองโลกใบนี้ เหล่าผู้คนที่รอดชีวิตต่างพากันหลบในหลุมหลบภัยนานนับปี และกลับมาคราวนี้พวกเขาก็ได้ลุกขึ้นมาจากหลุมหลบภัยอีกครั้ง ในการออกผจญภัยไปตามสถานที่ต่างๆ อย่างโบราณสถานเก่าแก่เมื่อทางผู้เล่นเข้าไปค้นพบ ทำการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็มีโอกาสได้รับไอเทมทรงพลัง ที่เปลี่ยนไปด้วยเวทมนต์มาใช้งานได้ พร้อมออกเดินทางในการหาเสบียงอาหาร เหล่าทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำกลับมาคราฟเป็นอาวุธอุปกรณ์ สิ่งของเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตให้เกิดประโยชน์กับตัวเรา พร้อมทวงคืนดินแดนของมนุษย์ให้กลับคืนมาอีกครั้งอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบการปลูกผักทำฟาร์ม ที่ทางผู้เล่นสามารถทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตมาใช้งานได้ และก็ยังได้มีการใส่ระบบตกปลาทำการล่าสัตว์ เพื่อหาเสบียงเพิ่มในการประทังชีวิตของตนเองให้อยู่รอดได้อีกด้วยค่ะสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันบน PC บน Mac บน PlayStation 4 Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ และในวันนี้อิงได้มาทำการแนะนำเกมแนวเอาชีวิตรอดในแบบลุยเดี่ยวกันไปแล้ว หากใครที่ชอบเกมแนวอื่นๆ ในช่อง Visual Gamer ของเราก็ยังมีแนะนำอีกเพียบเลยค่ะ สามารถไปดูกันได้เลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบอิงแนะนำเกมแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ